คีมปากแบน คีมปากแบนเนี่ยมันก็คือไว้สำหรับหนีบชิ้นงานนะครับจับชิ้นงานหนีบชิ้นงานแล้วก็ไว้ตัดจะมีด้านตัดด้วยครับด้านตัด ตัดลวดนะครับตัดลวดหนีบชิ้นงานต่างๆนะครับไงแล้วใช้ให้เหมาะสมด้วยห้ามไปเคาะนะครับคีมปากแบนนี่คีมปากแบนนะครับ สามารถตัดได้ด้วยมีฟันคมๆเนี่ยตัดได้ด้วยแล้วก็ใช้จับได้ด้วยใช้ดึงชิ้นงานจับชิ้นงานปากแบนต่อไปคีมปลายแหลม คีมปลายแหลมนี่เก่ามากเลยคีมปลายแหลม คีมปลายแหลมก็เช่นเดียวกันมีด้านปากตัด นะครับปากตัด ตัดลวดตัดตัวสาย cable tie ได้แล้วก็ มีปลายที่แหลม นะครับไว้ดึงไว้จับชิ้นงานได้เหมือนกัน อันนี้ คีมปลายแหลมหรือคีมปากจิ้งจก นะครับก็ต้องมีใช้ ก็เครื่องมือทุกชนิดเนี่ยเราสามารถมีไม่ต่ำกว่า1ตัวได้จะมี2ตัว3ตัวสำรองไว้ได้ครับไว้ใช้งานเวลาหยิบจับสะดวก ต่อไป ตัวนี้คีมถ่างแหวน คีมถ่างแหวนเป็นคีมเฉพาะ เอาคีมหุบมีคีมหุบคีมถ่างมีหมดเลย คีมถ่างก็คือเวลากำ มันจะถ่างออกถ่างปากแหวนครับจะมีแหวนรุ่นที่เป็นแหวนล็อกที่ไว้ถอดออกคือเราเอาคีมตัวนี้ใส่เข้าไป นะครับแล้วก็บีบถ่างก็เรียกคีมถ่างอันนี้เวลาบีบแล้วมันจะหุบเข้า แหวนล็อกเนี่ยมันจะมีลักษณะที่มันแบบเอาออกถ่างกับเอาหุบเข้านะครับเพราะนั้น อันนี้เป็นเครื่องมือพิเศษเวลาใช้เฉพาะงานเราจะไปใช้เฉพาะ ในการ บีบถ่างแหวนล็อกเท่านั้นนะครับจะไม่ใช้ไปทำอย่างอื่นไม่ใช้ไปจับชิ้นงานแล้วดึงนะครับเพราะว่าคีมถ่างแหวนเนี่ยแต่ละตัวเนี่ยด้านปลายมันเนี่ยมันจะเล็กมาก มันจะเล็กมากแล้วมันก็จะหักง่าย ถ้าเราไปใช้จับชิ้นงานก็จะเกิดความเสียหายนะครับยังไงใช้ถูกต้องด้วยนี่คีมหุบกับคีมถ่าง